มาต่อกันที่ อี พี ที่สามอ่ะทุกคนค่ะ สมศักดิ์ศรีแชมป์ไม่ละสาม อี พี ไปเลยกับการ reaction มาต่อกันค่ะกับวงโปงลางศิลป์อีสานนะคะทุกคนค่ะ เป็นไงบ้างสอง อี พี ที่ผ่านมาแล้ว น่าติดตามแล้วแบบละสายตาไม่ได้เลย อ่ะจะเสิร์ฟอะไรต่อ รุนอะว่าเขาจะเสิร์ฟอะไรเราต่อ รสช่ำ
ร้อยเรียงเรื่องราวเก่าๆบาดนี้เฮา สิทำการแสดง
สีทำการแสดง มาแล้วค่ะ โอ้ยบวนมาก ฮะมีพันแล้วหนึ่ง เฮ้ย แกมันรอด โอ้โห ฉันอยากอยู่หน้าฮอลมากอยู่ในฮอลอ่ะ คงเชียร์มันอ่ะ มาแล้วค่ะเออกระโดดลงมาเลย นี่ แล้วฉันคือม่วนอ่ะม่วนตามเขา ดุเดือดมากเลยเนาะแต่มหาวิทยาลัย มาแล้วค่ะนางไห่ของเรา เออเลิศ โอ้โหดนตรีสู้ตายมากโอ้ โอ้ย สมศักดิ์ศรีมากแก รส ไม่มีคำไหนเลยรสฉ่ำปังปัว นางรำทุกคนสู้ตาย โอ้โห มันเลิศ ยังมีต่ออีกนะ มันเต็มอิ่มเนาะ